เชิญรับถงชนะเลิศตอนนี้องชนะเลิศถูกมอบให้รงเรียนพิ่อาจิแล้วครับยินดีด้วยนะไอจิคุณพี่อจิยินดีด้วยนะครับมิสกิจังมิสกิจังดีใจจริงๆเลยในที่สุดพวกเราก็มาถึงตรงนี้ได้ถึงเส้นชยัย ที่เฝ้าอมองมาตลอดตอนนี้รู้แล้วหรือ,อยังคะรู้เรื่องอะไรเหรอครับที่ว่าถ้าได้มายืนตรงนี้อาจจะนึกออกว่าทำไมถึงตั้งชมรมได้ทั้งที่คนไม่ครบยังไงล่ะคะอ๋อเรื่องนั้นเองเหรอเป็นเพราะเส้นเวลาของโลกถูกเปลี่ยนยังไงล่ะนั่นสิทำไมกันว่าทาั้งๆที่นั่นเป็นเหตุผลที่พาพวกเรามาถึงที่นี่ ชมรมการ์ดไฟรงเรียนเมิยาจทยิทุกคนะยินดีด้วยนะคะที่ชนะเลิศยินดีด้วยนะคะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่จริงนะใครจะรับก็ได้ดนั้นแหละย,ยินดีด้วยนะการต่อสู้ของเธอวิเศษมากจริงๆขอบคุณมากครับ เธอมากนะคุณไอดอลเอ๊ะถ้าไม่มีเสียงของเธอฉันคงไม่ได้ยืนตรงนี้ว่าแต่ทำไมถึงทำไมก็ไม่รู้สิรู้แค่แวนการ์ดของเธอตอนนั้นมันแปลกๆไปเนะ่มันก็พีิลึกจังเลยนะไม่เห็นจะพีิลึกอะไรเลยอะ่ะเอ๊ะ ก็โคจังเขาน่ะคอยดูเวรนกาดของทุกคนอยู่ตลอดเดี๋ยวเธอเล็กเกาะเล้พูดจริงเหรอครับเอ๊ะรู้สึกถูกใจสักพักแล้วน่ะคิดว่าเป็นชมรมที่วิเศษมากๆเลยล่ะถ้างั้นเธอก็เข้าชมรมด้วยเลยสิเอ๊ะคุณไอดอล ถ้าจะเข้าชมรมการไฟของพวกเราก็ต้องผ่านการทดสอบก่อนนะการทดสอบเหรอต้องสู้ชนะสมาชิกคนใดคนหนึ่งสักก่อนเอ๊ะอิชิดะพ<า>ูดแบบนั้นกับไอดดลได้ยังไงกันเล่าถอ้นั่นสินะฉันลองเล่นนะคุณไอดดลแต่ว่าฉันเก่งมากนะโอโคนไหนในชมรมก็ได้สินะเอ งั้นฉันขอท้าสู้กับนายผมเหรอได้ใช่ไหมนมดูเหมือนว่าคุณโคลินแห่งอุตตาแราจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์นะครับของขวัญเซอร์ไพรส์เหรอโอ้ สึกกระชับมิตรระหว่างนักกีฬาเซนโดของทิมิยาจิกับคุณโครินฟอเมสิในกีฬาทัศนากิโครินกำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าพวกเราทุกคนครับถ้าพวนั้นไม่แพ้กันุดก่อนฉันคงได้ไปยืนตรงนั้นแล้วออโธวัยรุ่นโครินจังขยี้เจ้าไอจิแล้วเอาทงชนะเลิศมาให้ได้ เดี๋ยวเดวัยรุ่นเขาก็บอกถึงว่าเป็นแมชประชามิตก็เพราะว่าเจ้าอิชิดะดนันไปพูดอะไรพิ้นเพี้ยนออกมานั่นแหละไปโดนตัวไหนมาแล้วเนี่ยนี่ฉันชนะใครถึงได้เข้าชมรมเอ๊ะ<อ>ตอนนั้นนายยังไม่ได้เข้านี่นะฉันเองก็จําไม่ได้คุณมิสก,กิก็จําไม่ได้เหรอครับเนี่ยความทรงจําสมบูรณ์แบบก็ใช้ไม่ได้เหรอ ีตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่รบกวนแนะนำด้วยนะครับออทางนี้ก็เช่นกันถ้างั้นมาเริ่มแวนการ์ดของพวกเรากันเถอะครับ Stand up Van g u ฮะมีอะไรเหรอมเออไม่มีอะไรหรอกครับ ทางนั้นสแตนด์อัพเบงกอนบอลเอเซลโจมตีเยาะโอ้ฮะภาพนั่นมัน ไม่ใช่ความฝันซะหน่อยจงลุกขึ้นมาร่างอวตารของฉันบลาสเตอร์บเบลาา็ที่นี่มันดาวเครดินานะพวกเรานะ่ะเคยมาที่นี่ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เราตอมได้ฆ่าก่อนเบอร์เมนอ้อซ์ฉันจะการต่อเองเฮ้ย ดิเวียที่ป้อนการบูสให้โจมตีวิเวียนไม่ป้องกันวิเวียนถูกส่งไปดรอบโซนในก,กีฬาโครินมีสาดเบสเสมอกันแล้วครับ <c oughs> ไม่ผิดแน่ <c oughs> พวกเราก็เห็นการต่อสู้ของสองคนนี้แต่ว่าจะเป็นไปได้ยังไงพรกคุณโครินน่ะไม่เคยไปที่โรงเรียน นิยจิเลยสักครั้งเราเคยสู้กับคนคนนี้มาก่อนแน่ๆไรราชสีห์แห่งอาคีที่ลุกชนชาทิน่าเอเซลอิมเมจเนรี่กิฟต์เอเซลทูผู้รับฟังเห็นความจริงลินเรนโซทมินคาเฮดินบอนเอเซลดันเต้กา ดูสิครับในกีฬาโครินมียูนิตในแถวหน้าถึง5ใบเลยทีเดียวจะเริ่มแล้วนะบลอนเอเซลไม่มีปนญหออ,อเล็กอสววนแห่งพินทริสตันก้าเ,เร็ดเธอไปพร้อมฉัน สกิลของพลาทิน <laughs> ่าเอเซลทำงานดูการสองใบบนสุดของกองนำดันเต้เก่าไปทิกเกอร์โซนสุพิเรียคอลเปอร์แมนนัซุโครินแนวโจมตีห้าแถวเริ่มจะไม่พอตอนนี้ยังจะเพิ่มขึ้นอีกครับเลือกทิกเกอร์เอาแบบแน่นอนกับสูพีเรียคอลแทนที่จะเฟิร์สเช็คยังงั้นเลอเป็นสกิลที่น่ากลัวใช้ได้เลยเจ็ทคันเช็ค ดับเบิลฟ론ทริกเกอร์แบบนี้พลังก็รวมเป็นสี่หมื่นสี่มืนฮ่าเดเมจแล้วไม่เคยเห็ุโคจังจริงจังขนาดนี้มาก่อนเลยเหมือนคูรินรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้ยังไงฉันก็ต้องชนะให้โฮเอลบุส แล้วปิดฉากด้วยเบอร์แมนพลังของนักส,สู้โคลินรวมแล้วเป็นห้าหมื่นแล้วนักส,สู้เซนโดจะมีวิธีป้องกันหรือเปล่าสุดท้ายแล้วศึกครั้งนี้ผู้ที่จะชนะคือใครกันนะ ด้วยโลดแสงอีโซแก๊ดเอาสุดยอดระการเหล็กมาใช้ตอนนี้เหรอฉันคิดเอาไว้แล้วสุดยอดเลยครับประธานเดี๋ยวเธอละไอจีคุงก็คงชนะมั้งลูกี้ก็คงนั้นแหละแล้วไม่ย่าเรียบแบบนั้นอีกนะ stand and draw ผมว่าพลังให้ฉันปีกสีขาวบริสุทธิ์ r i อสวินโดเดียวแกลนสลอน imaginary gift post t Tristan m a s t e blade master ค่เฮดินขอจะมีช่ไมเวนกน ก็ดันยิ่งเสือเบอร์เมนเบิ้งกันเฟรมออฟฮิสตอรี่ดั่นแต่เก่าไม่ยอมแพ้ง่ายง่ายหรอกนะทวินไดรฟ์เฟร์สเช็คส่งพลังให้บลาสเตอร์เบลดเซคัน์เช็คพริติคอลทริกเกอร์ให้ผลทั้มดตกกับบลาสเตอร์เบลด นักสูเซนโดได้ดับเบิลทริกเกอร์แต่โจมตีไม่เข้าครับโธ่น่าเสียดายแต่ว่ายังโจมตีได้ต่ออีกนะครับให้ปอนการบูสต์ลัสเตเบลโจมตีไม่ป้องกันลเลือกไม่ป้องกันเลยนะเนีเดียูใจแข็งแรงเหลือเกินนะถ้าเจอคริติคเข้าขึ้นมา <c oughs> ก็คือจบเลยไอจี IG, ถ้าเจอทริกเกอร์เอไงตาย <Right> นิดเดียวเองรอดไมทีนักสู้โครินหยุดไว้ได้ที่5ดาเมจถ้าแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงโก็ได้ฉันจะโค่นนายแล้วเข้าชมรมเข้าชมรมการ์ดไฟท์ของมิยาจิ ให้การเด,ดบุสทัตินาเอเซลโจมตีแกลนสลอ็อตไม่ป้องกันครับ เดเมผมแพ้แล้วหรอเป็นการตอบทุกที่พิเศษแล้วเกินเป็นสายลมที่เย็นสบายจริงๆนะขอบคุณมากนะครับขงังฉันต่างห่างขอบใจนะอ๋อ ต้องดีฟรีเช่อย่างนั้นเออพูดที่ไอจีครับทำสำเร็จจนได้นะคุณไอดอลเห็นชัยชนะที่วิเศษมากเลยครับยินดีด้วยนะทุก <laughs> ท<อ> <laughs> ใคคุงเดี๋ยวนะฉันสิที่ต้องพูดใครคุงคนเดิมกลับมาแล้วเอเอเพราได้สู้กับนายนั่นแหละขี้โกงจะนะใครยึดไอจิคุงไว้คนเดียวได้ไงเนี่ยเรนเหมือนที่นายพูดไว้เลยฮะแต่ว่าเพราะได้เธอปกป้องเอาไว้ตอนนี้พวกเราเลยยังเล่นแวนการ์ดอยู่ได้ ควดรู้สึกแบบนั้นไม่ได้จริงๆฉันเองก็แอบที่จะรู้สึกแบบนั้นนะอืมใช่ไหมใช่ไ่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงที่ฉันได้เจอนีออนเมซยาเซนโดไอจิ Messiah, นี่ก็คงเป็นเพราะนายเหมือนกันนะเอะอ้เออเออคุณเซนโดคะอ๋อคุณคือคือว่าพาพวกเรามาที่นี่ทำไมครับ เพราะอุชิมารุบอกว่าไปไม่ได้นะสิฮะถ้าคนหนูเขาเรีนไปจริงๆจะต้องเกิดเรื่องวุ่นวายใหญ่แน่ๆค่ะนั่นไงก็เป็นซะแบบเนี้เดี๋ยวนะพวกเราชักจะตามไม่ทันแล้วเนี่ยฉันเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะฉันเป็นคนที่ฮะชนะซนโดไอจิคุงได้เข้าชมรมการ์ดไฟรโรงเรียนมิยาจิแล้วดังนั้นจะไปร่วมปาร์ตี้ก็ไม่เห็นจะแปลกมันจะไม่แปลกได้ยังไงหรอเอ๊ะ ทั้งสองคนอย่าเอาเรื่องนั้นมาเผาสิก็เลยอะเรียกพวกเรามาที่นี่แทนจะงั้นเหรอครับอืมเข้าใจแล้วล่ะครับมาจัดงานเลี้ยงต้อนรับกันคุณทัศนกิจฉันไม่ชอบให้เรียกแบบนั้นหรอกเรียกด้วยชื่อแทนได้ไหมเอ๊ะครับคุณโครินถ้าง,งั้นมาสู้กับฉันนี่ได้ใช่ไหมคุณไอดอลนายด้วยนะเรียกฉันว่าโครินเถอะถ้างั้นโครินเธองงรเรียกฉันนาอุกิเถอะ เข้าใจแล้วล่ะโอกิแบบนี้ผมว่ามันแปลกๆนะครับอจะเป็นมิตรกันเกินไปแล้วอะคุณคอรินนะ่ะดูเป็นคนที่เข้าถึงยากที่สุดในวงเลยด้วยแถมความนิยมก็แค่ง,งันๆด้วยครับเมื่อกี้คือการหาเรื่องกันใช่ไหมจะว่าไปแล้วนี่ยังอยู่อีกเหรอก่อนหน้านี้นะโคจังก,ก็ทําหายไปนี่นะที่รัดผมแบบเดียวกับที่แม่คนนั้นใส่แขนอยู่นั่นไงล่าเอ๊ะ บอกหน่อยได้ไหมว่าซื้อมาจากไหนเหรอจ๊ะเอออ๋อ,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 อลองใส่ดูสิทำไมล่ะเชน่นว่ามันน่าจะเข้ากับเธอมากกว่านะอ๋อขับใจมากนะถ้างั้นก็ขอต้อนรับคุณโครินสู่ชมรมการ์ดไฟโรงเรียนมิยาจิครับ 必ず「非常事態こそは気鉄温度」「やらかなしはありえない」「get up, can't get up 「こっちへともってよ光を」 ครับโอท่อมาช้ากันจังอ๋อเซนโดคุงทำไมไอดอลถึงมาอยู่เนี่ยนี่สิโรงเรียนมิยาจิของฉันมีไอดอลระดับโลกาพิวัตรมาดูงานด้วยย่อลคลอดคล้ายๆเรื่องเกิดใหม่เป็นไอดอลแล้วไงคล่องใจเหรอคะเล่มสามเลยนะเนี่ยเล่มสี่ตั้งหากค่ะนี่เธออ่านด้วยเหรอเออค่ะอ่านจบแล้วคอริน มาทำอะไรที่นี่เนี่ยได้บอกไปแล้วนี่ว่าวันไหนที่ไม่มีงานก็จะแวะมาแล้วชุดรกเรียนล่ะอุชีมารุก็หามาให้นะเป็นสาวใช้สาราพัดประโยชน์จริงๆด้วยทั้งนั้นวันนี้มาทำกิจกรรมชมรมให้เต็มที่เลยนะครับเย้ <Yeah! S 2> uh อะไรของพวกนายเนี่ยทำไมดูไม่มีไฟเลย การกาดโคชิเอ็นก็จบแล้วถือเวลากลับไปเน้นโปรโมทที่ต่างประเทศเป็นหลักแล้วนะ่ะทำไมล่ะพกไว้เถอนะแบบนี้คงเจอกันยากแล้วสิปกติถึงจะอยู่ที่ญี่ปุ่นเองก็เจอกันยากอยู่แล้วจริงไหมครับแต่ว่าอ แบบนี้มันเหงาแปลกๆที่พวกเราอยู่ตอนนี้คือโลกที่เชื่อมถึงกันด้วยแวนการ์ดประโยคนั่นเคยได้ยินมาก่อนนะครับเนี่ยฉันก็เคยได้ยินนะแต่ว่าใครพูดล่ะ <c oughs> คนที่พูดก็คือนายไงล่ะไอจิ <c oughs> ไม่ตกใจเลยสินะ <c oughs> พวกเราเคยเชื่อมถึงกันมาก่อนแต่เรื่องบางอย่าง ทำให้ทุกคนลืมเลือนมันไปแต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็ยังมีแว่นกาดถ้ายังเล่นแว่นกาดต่อไปไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหนชะตาก็จะนำทุกคนกลับมาเจอกันได้ออทุกคน ไดเมนชันนะ14ยินดีต้อนรับสู่ชมรมการ์ดไฟทูบี c o n t i n u ียลอินการ์ดไฟเวนการ์ดชีเนมอนอาร์ช่วงแนะนำการ์ดภายใน30วินาทีการ์ดที่จะแนะนำวันนี้คือแสงอเจอจ้าของคูรินจังราชสีแห่งอัคคีที่ลุกโชนบาตินาเอเซลใช้การเ o คา์เตอร์บลัดเพิ่มพลังมหาศาลให้การไรฟ์เชคดูการ์ดสองใบบนของกองเลือกหนึ่งใบไปทริกเกอร์โซนส่วนอีกใบขอไปเรียกการเซอร์เคิลได้ พิ่มอัตรา,าการได้ทริกเกอร์แล้วก็เพิ่มเรียกการเพื่อเล่นประสานได้ด้วยเธอเองก็ไร้เดียวกันด้วยการไปนี้สิ